สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาสอนกลีบกระทงต่างๆทั้ง 7 แบบนะคะ กลีบที่ 1 กลีบอนุสรณ์ประดิษฐ์ให้พับตามคลิปได้เลยนะคะ กลีบที่ 2 เป็นกลีบรังแตนนะคะ ให้พับตามคลิปได้เลยนะคะ กลีบที่ 3 เป็นกลีบเล็บคุดนะคะ ให้พับตามคลิปได้เลยนะคะ กลีบที่ 4 เย็บกระพุ้งสอดไส้คอเสื้อให้พับตามคลิปได้เลยนะคะ กลีบที่ 5 กลีบคอเสื้อให้พับตามคลิปได้เลยนะคะ
ว้าว
กลีบที่ 6 กลีบบัวสัตบรรณให้พับตามคลิปได้เลยนะคะ และกลีบที่ 7 กลีบสุดท้ายกลีบลำดวนให้พับตามคลิปได้เลยนะคะ
ว้าว
คลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านบายศรีอุบลด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ